ออกกำลังกายแบบ cool ๆแต่ full body กับเครื่อง Water Rower RM500 หรือกรรเชียงบกที่จำลองมาจากการพายเรือในน้ำ โดดเด่นตรงที่ผสมผสานการออกกำลังกายระหว่าง cardio และ Strength Training ไว้ในเครื่องเดียว ใช้กล้ามเนื้อถึง 85%ถ้าเราเปรียบเทียบกับการวิ่งในเวลาที่เท่ากัน เครื่องกรรเชียงบกจะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่า และที่สำคัญแรงกระแทกต่อข้อต่อเนี่ยน้อยมาก RM500 พิเศษตรงที่เป็นระบบแรงต้านด้วยน้ำควบคู่กับระบบแรงต้านแม่เหล็กไฟฟ้า 32 ระดับ เพิ่มความเข้มข้นในการออกกำลังกายให้เหมือนเราได้พายเรือจริงๆ โครงสร้างแข็งแรงมั่นคง รางสไลด์ด้านบนเป็นอลูมิเนียมอย่างดี ทำให้ลื่นไหลเล่นได้อย่าง smooth มีหน้าจอ LCD ที่แสดงผล 5 ฟังก์ชัน ที่มาพร้อมกับที่วางโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต สะดวกกับการใช้งานในบ้านเพราะสามารถตั้งเก็บได้ ทำให้ประหยัดพื้นที่ในบ้านได้มากเลยค่ะ ใช้เวลาน้อยแต่เผาผลาญได้เต็มสูบกับเครื่อง Water Rower RM500 จากแบรนด์ IRONTEC.